สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 10 เคล็ดลับตั้งเป้าหมายให้สำเร็จ ที่จะช่วยให้คุณมีกรอบคิดและวิธีทำงานที่ชัดเจนขึ้น คุณจะได้เรียนรู้วิธีจัดการกับความท้าทาย และสร้างแรงจูงใจที่ยั่งยืน พร้อมทั้งเทคนิคง่ายๆ ที่ทำให้เป้าหมายใหญ่ไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าคุณพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ 1. ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน คือการประกาศให้จักรวาลรู้ว่าเราต้องการอะไรจากชีวิต เป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งที่อยากมีหรืออยากเป็น แต่คือแสงไฟที่ปลายอุโมงค์ที่ทำให้เรายังเดินต่อไปในวันที่เหนื่อยที่สุด การมีเป้าหมายชัดเจน ไม่ใช่การบีบคั้นตัวเองให้อยู่ในกรอบแคบๆ แต่คือการรู้ทิศ รู้ทาง แล้วใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อเดินไปในทางนั้น เพราะคนที่ไม่มีเป้าหมาย ต่อให้มีศักยภาพมากแค่ไหน ก็เหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลโดยไม่มีเข็มทิศ ท้ายที่สุดก็ล่องลอยไปตามคลื่นลมของชีวิตโดยไม่มีวันถึงฝั่ง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความคาดหวังจากสังคม และแรงกดดันจากทุกทิศทาง การตั้งเป้าหมายชัดเจน คือการฟังเสียงของตัวเองให้ชัดที่สุด คือการหันกลับมาถามตัวเองอย่างจริงจังว่า เราต้องการใช้ชีวิตนี้ไปเพื่ออะไร เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรคือคุณค่าที่แท้จริงสำหรับเรา ชีวิตจะเริ่มมีพลัง เป้าหมายจะกลายเป็นเชื้อไฟ และทุกวันจะไม่ใช่แค่การอยู่ไปวันๆ แต่คือการเดินเข้าใกล้สิ่งที่มีความหมายกับหัวใจของเรา เป้าหมายไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่จนโลกต้องจดจำ แต่อย่าให้มันเล็กจนหัวใจเราไม่เต้นแรง แค่เรารู้ว่าทำไมเราตื่นเช้าขึ้นมาทุกวัน แค่เรารู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่กำลังพาเราเข้าใกล้ชีวิตที่เราอยากมี นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ บางครั้งเป้าหมายอาจดูไกลเกินเอื้อม บางครั้งอาจมีคนบอกว่าเราฝันสูงเกินไป แต่จำไว้ว่าความฝันที่ชัดเจน จะกลายเป็นความจริงได้ถ้าเรากล้าที่จะลงมือทำ ชีวิตคือการเดินทาง เป้าหมายคือปลายทาง และระหว่างทางคือโอกาสที่เราจะได้เติบโต ได้ล้ม ได้ลุก ได้เรียนรู้ในทุกย่างก้าว การตั้งเป้าหมาย ไม่ใช่แค่การวาดภาพอนาคต แต่มันคือการเลือกคุณค่าของชีวิตในปัจจุบันทุกวัน ไม่มีใครสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้โดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และไม่มีใครเดินไปถึงฝันได้ โดยไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน อย่าปล่อยให้ชีวิตถูกใช้ไปโดยไม่มีจุดหมาย เพราะทุกคนเกิดมามีไฟ และเป้าหมายคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ไฟนั้น ไม่มอดดับไปกลางทาง 2. วัดผลได้ คือหัวใจของการเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ในโลกที่เต็มไปด้วยความคิด ความตั้งใจ และคำพูดสวยงามมากมาย มีเพียงสิ่งที่วัดผลได้เท่านั้นที่พิสูจน์ว่า ความพยายามของเรากำลังพาเราไปข้างหน้า หรือแค่หมุนวนอยู่กับที่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือสถิติ แต่มันคือการซื่อตรงกับตัวเอง ว่าเรากำลังเติบโต หรือยังอยู่ที่เดิม เพราะในที่สุดแล้ว ความฝันที่ไม่สามารถวัดผลได้ก็คือความฝันที่ไม่มีวันถูกพิสูจน์ ว่ามันเคยมีอยู่จริงในโลกใบนี้ การวัดผลได้ คือการกล้าจ้องมองความจริงในทุกจังหวะของการเดินทาง ชีวิตไม่ได้วัดกันแค่ความรู้สึกดีในแต่ละวัน แต่วัดกันที่ว่าเราเข้าใกล้เป้าหมายที่ตั้งไว้แค่ไหน เราเก่งขึ้นหรือยัง เราเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงหรือเปล่า ความพยายามจะมีความหมายก็ต่อเมื่อ มันพาเราไปสู่บางสิ่งที่จับต้องได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรางวัลใหญ่ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในสายตาใคร แค่เรารู้ว่าเราทำได้มากกว่าวันก่อน แค่เรารู้ว่าเราขยับเข้าใกล้จุดที่เราฝันถึง นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะหล่อเลี้ยงความหวัง และแรงบันดาลใจให้เดินต่อไป คนที่กล้าวัดผลชีวิตของตัวเอง คือคนที่กล้ารับผิดชอบต่อเส้นทางของตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเมื่อเราวัดได้ เราก็ปรับได้ เรารู้ว่าอะไร work อะไรควรเปลี่ยน อะไรต้องเพิ่ม อะไรควรวางไว้ตรงนั้นแล้วเดินต่อ การวัดผลจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือของคนมีวินัย แต่มันคือกระจกสะท้อนว่า เรากำลังใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจ หรือแค่ล่องลอยไปตามแรงผลักของวันเวลา ชีวิตที่วัดผลได้ ไม่ใช่ชีวิตที่จำกัดอยู่ในกรอบ แต่คือชีวิตที่มีทิศทาง มีความหมาย และมีโอกาสเติบโตอย่างไม่สิ้นสุด เพราะทุกความสำเร็จล้วนเริ่มจากการตั้งเป้าแล้ว ค่อยๆวัด ค่อยๆปรับ ค่อยๆก้าว ความฝันที่ดูไกลแค่ไหนก็สามารถเดินไปถึงได้ ถ้าเรากล้าที่จะวัดทุกก้าวเดินของตัวเองด้วยความจริงใจ ชีวิตจะไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญอีกต่อไป แต่คือผลลัพธ์ของความตั้งใจที่ชัดเจน และตรวจสอบได้ในทุกย่างก้าวที่เราเลือกเดิน 3. ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ คือการให้เกียรติกับความจริงของชีวิต พร้อมๆกับการเคารพศักยภาพของตัวเองในทุกก้าวที่เดิน ไม่มีใครผิดที่ฝันไกล แต่ถ้าความฝันนั้นอยู่ไกล จนเกินกว่าจะสัมผัสถึงได้แม้เพียงปลายนิ้ว มันอาจกลายเป็นภาระที่กดทับหัวใจมากกว่าพลังที่ผลักดันให้เราเติบโต เป้าหมายที่เป็นไปได้ไม่ใช่เป้าหมายที่เล็กหรือธรรมดา แต่มันคือเป้าหมายที่เราเชื่อได้จากหัวใจลึกๆ ว่าเราจะไปถึงมันได้จริง เป้าหมายที่ทำให้เรามีกำลังใจจะเริ่ม และมีแรงฮึดจะทำต่อแม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อในเราเลยก็ตาม ชีวิตไม่ใช่สนามแข่งที่ต้องเอาชนะใคร แต่คือการเดินทางที่เราต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ คือการเดินอย่างมีจังหวะ ไม่เร่งจนล้ม ไม่ช้าจนหลงทาง เป้าหมายที่ชัดและเป็นไปได้ คือสะพานเชื่อมระหว่างจินตนาการกับความจริง คือการพูดกับตัวเองว่าเรายังไม่ถึง แต่เรามีโอกาสถึงได้หากเราก้าวต่อไปทีละก้าวด้วยความตั้งใจ เพราะเมื่อเรามองเห็นหนทาง เราจะกล้าที่จะเริ่ม และเมื่อเราเริ่ม เราจะเรียนรู้ว่าความเป็นไปได้นั้นขยายออกได้เสมอ หากเรายังไม่หยุดเดิน บางคนล้มเหลวไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไป จนหัวใจท้อแท้ก่อนจะได้เริ่มลงมือทำ การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ คือการประเมินศักยภาพตัวเองอย่างซื่อสัตย์และให้เวลากับการเติบโตอย่างมั่นคง ไม่ใช่ทุกความฝันจะต้องเป็นจริงในวันนี้ แต่ถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่เป็นไปได้ในวันนี้ เราจะสร้างรากฐานให้กับความฝันที่ยิ่งใหญ่ ในวันข้างหน้าได้อย่างแข็งแรง การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ไม่ใช่การลดทอนความฝัน แต่มันคือการเติมเชื้อไฟให้ฝันนั้นลุกโชนได้นานขึ้น คือการให้โอกาสตัวเองได้ชนะบ้างระหว่างทาง เพื่อจะได้ไม่ลืมว่าเรามีคุณค่า และเรามีพลังที่จะสร้างชีวิตในแบบที่ต้องการได้จริง ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยเป้าหมายใหญ่โตเท่านั้น แต่คือชีวิตที่รู้ว่าจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจได้อย่างไรในแต่ละวัน เป้าหมายที่เป็นไปได้ จึงไม่ใช่เป้าหมายที่เล็ก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่แท้จริง ในแบบที่เราเดินถึงได้ด้วยหัวใจของเราเอง 4. สอดคล้องกับชีวิตและคุณค่า คือการตั้งเป้าหมายที่ไม่เพียงแค่นำเราไปสู่ความสำเร็จ แต่ยังพาเราไปสู่ชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองในทุกย่างก้าว เป็นการเลือกเส้นทางที่ไม่เพียงตอบคำถามว่าเราจะไปไหน แต่ตอบลึกลงไปกว่านั้นว่าเราจะไปเพื่ออะไร และมันสื่อถึงตัวตนที่แท้จริงของเราหรือไม่ เพราะเป้าหมายที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน เป้าหมายที่ขัดแย้งกับสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง ต่อให้สำเร็จเพียงใดก็อาจเหลือเพียงความว่างเปล่าในตอนจบ เป้าหมายจึงไม่ใช่แค่หมุดหมายของการกระทำ แต่คือกระจกสะท้อนตัวตนของเราว่าเราเชื่อในสิ่งใด และเรายืนอยู่บนหลักของอะไร การใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับคุณค่าของตัวเอง คือการยืนหยัดอย่างสง่างามในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงชักจูง ที่อยากให้เราวิ่งตามในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เป้าหมายที่ดีไม่ใช่เป้าหมายที่สังคมยกย่องมากที่สุด แต่คือเป้าหมายที่เมื่อเราทำเรารู้สึกว่าเรายังเป็นตัวเราโดยไม่ต้องแสร้งเป็นใคร ความสอดคล้องจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือความกล้าที่จะเลือกเส้นทางที่อาจไม่ง่ายที่สุด แต่คือเส้นทางที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตอยู่จริงในทุกวัน คุณค่าของชีวิตแต่ละคนแตกต่างกัน และไม่มีคำตอบเดียวสำหรับทุกคน แต่เมื่อเรารู้ว่าคุณค่าที่เรายึดถือคืออะไร เราจะรู้ว่าเป้าหมายแบบไหนที่ควรไล่ตาม และเป้าหมายแบบไหนที่ควรปล่อยผ่านไปโดยไม่เสียดาย ชีวิตที่เปี่ยมพลังไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จภายนอก แต่คือชีวิตที่เรารู้สึกภูมิใจจากข้างใน ว่าเรากำลังใช้ลมหายใจของเราสร้างบางสิ่ง ที่มีความหมายจริงๆ กับหัวใจเรา การตั้งเป้าหมายให้สอดคล้องกับชีวิตและคุณค่า จึงไม่ใช่แค่การมองไปข้างหน้า แต่คือการหันกลับมามองข้างในอย่างลึกซึ้ง เป็นการถามตัวเองว่าเรากำลังใช้ชีวิตเพื่อใคร เพื่ออะไร และอะไรคือสิ่งที่มีค่ามากพอให้เราแลกเวลาดีที่สุดของชีวิตไปกับมัน เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่คือการได้ไปถึงจุดหมายนั้น ในแบบที่หัวใจเรายังยิ้มได้อย่างเต็มที่ ทุกครั้งที่มองย้อนกลับมา 5. กำหนดกรอบเวลา คือการเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงที่มีจุดเริ่มต้นและจุดหมาย คือการบอกกับตัวเองว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีเวลาให้ใช้ไปเรื่อยๆอย่างไร้ทิศทาง คือการเตือนใจว่าโอกาสความมุ่งมั่น และพลังใจที่มีอยู่ในวันนี้ อาจไม่คงอยู่ตลอดไป คนที่กล้ากำหนดเวลาให้กับเป้าหมาย คือคนที่กล้ารับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเขารู้ว่าการมีฝันนั้นสำคัญ แต่การลงมือทำให้ฝันเป็นจริงภายในช่วงเวลาที่กำหนดนั้นสำคัญยิ่งกว่า กรอบเวลาทำให้เราตื่นตัวมีวินัย และมีความหมายในแต่ละวัน มันเปลี่ยนคำว่าเดี๋ยวก่อนให้กลายเป็นคำว่าวันนี้ เปลี่ยนคำว่าเมื่อไหร่ดีให้กลายเป็นคำว่าเริ่มตอนนี้เลย ชีวิตคนเรามีขอบเขต และเวลาคือทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด เราอาจมีแรงมีฝันมีเป้าหมาย แต่ถ้าไม่มีการจำกัดเวลา ทุกอย่างก็อาจกลายเป็นแค่ความคิดลอยๆ ที่ไม่มีวันกลายเป็นความจริง เพราะเวลาที่ไม่มีกรอบ คือพื้นที่ที่ความตั้งใจจะค่อยๆจางหายไปโดยไม่รู้ตัว กรอบเวลาไม่ได้มีไว้เพื่อเร่งรีบ ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความกดดัน แต่มีไว้เพื่อเตือนว่าเส้นทางแห่งความฝันนี้ มีวันหมดอายุถ้าเราไม่ลงมือทำ กำหนดเวลาเหมือนการให้ชีวิตมีจังหวะ มีบทมีช่วงให้ได้เร่งฝึกและพักในเวลาที่เหมาะสม เพราะเป้าหมายที่ไม่มีกำหนดเวลา คือภาพในอากาศที่เราเอื้อมไม่ถึง เป้าหมายที่มีกรอบเวลาคือสะพานที่เราสร้างขึ้นทีละขั้น ทีละวันด้วยสองมือของเราเอง การใช้ชีวิตให้เต็มศักยภาพ ไม่ใช่แค่การรู้ว่าต้องการอะไร แต่คือต้องรู้ด้วยว่า เมื่อไหร่เราจะทำให้มันเกิดขึ้น ความสำเร็จไม่เคยมาถึงแค่เพราะเวลาผ่านไป แต่มาเพราะเราใช้เวลาอย่างตั้งใจและชาญฉลาด เพราะเราไม่ยอมให้วันเวลาล่องลอยไปเปล่าๆ โดยไม่มีความหมาย การกำหนดกรอบเวลาคือการให้คุณค่ากับทุกลมหายใจ คือการเลือกใช้ชีวิตแบบคนที่รู้ว่าทุกนาที คือพลังในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และทุกวันคือโอกาสที่เราไม่มีวันได้คืนมาอีกเลย 6. เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษหรือบันทึกไว้ คือการเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในใจให้กลายเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ มันคือการยืนยันกับตัวเองว่าความตั้งใจของเรานั้นมีอยู่จริง ไม่ใช่แค่ความคิดที่ลอยผ่านเพียงชั่วคราว แต่คือสิ่งที่เรากล้าจะยอมรับ รับรู้ และลงมือสร้างให้เกิดขึ้นในโลกแห่งความจริง เพราะในวันที่เรารู้สึกสับสนหรือหลงทาง เป้าหมายที่เขียนไว้นั้นจะกลายเป็นเข็มทิศที่จะพาเรากลับมา เป็นหลักฐานที่ย้ำเตือนว่าครั้งหนึ่งเราเคยฝัน และเรายังสามารถฝันนั้นให้กลายเป็นจริงได้หากไม่ยอมแพ้ การเขียนคือการเจาะลึกลงไปในจิตใจของตัวเองให้ชัดเจนขึ้น เมื่อเขียนเป้าหมาย เราไม่ได้เพียงบอกว่าต้องการอะไร แต่เรากำลังเผชิญหน้ากับตัวตนของเราว่า จริงแท้แค่ไหนที่เราอยากได้สิ่งนั้น เรากำลังทบทวนว่าเป้าหมายนั้นมาจากหัวใจของเราจริงๆ หรือเป็นเพียงเสียงจากภายนอกที่เราหลงตามไปโดยไม่รู้ตัว การเขียนทำให้ความฝันมีขอบเขต มีถ้อยคำ มีน้ำหนัก และมันจะกลายเป็นข้อตกลงระหว่างเรากับตัวเอง ว่าชีวิตนี้จะไม่จบลงโดยปล่อยให้ความฝันนั้นหายไปเฉยๆ โดยไม่เคยพยายามอย่างเต็มที่ บนกระดาษแผ่นเล็กๆ หรือในหน้าบันทึกที่ดูธรรมดา อาจซ่อนพลังมหาศาลที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ เพราะสิ่งที่เขียนลงไปคือจุดเริ่มต้นของความจริง เป้าหมายที่ชัดเจนจะกลายเป็นแรงดึงดูด ให้การกระทำของเราสอดคล้องไปในทางเดียวกัน มันจะเป็นเครื่องเตือนใจในวันที่เราลังเล ในวันที่เราเหนื่อย ว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร และกำลังเดินไปทางไหน ทุกครั้งที่เราหยิบมันขึ้นมาอ่าน เราไม่ได้แค่อ่านคำ แต่เรากำลังปลุกไฟในใจให้ลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง การเขียนเป้าหมายไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย และไม่ใช่แค่เทคนิคหนึ่งในหนังสือพัฒนาตนเอง แต่มันคือการประกาศเจตนารมณ์ให้ตัวเองได้ยินชัดที่สุด เป้าหมายที่ไม่เคยถูกเขียนลง อาจกลายเป็นแค่ความฝันที่เลือนหายตามกาลเวลา แต่เป้าหมายที่ถูกบันทึกไว้ จะคอยย้ำว่าเราเกิดมาเพื่อเติบโต เพื่อพัฒนา และเพื่อไปให้ถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลก แต่อาจเริ่มจากการหยิบปากกาขึ้นมา แล้วเขียนความตั้งใจของเราลงบนกระดาษด้วยหัวใจ ที่เชื่อมั่นอย่างแท้จริง 7. แยกเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ คือการยอมรับความยิ่งใหญ่ของความฝัน โดยไม่ยอมให้มันกลายเป็นความน่ากลัว เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เป็นได้ทั้งแรงบันดาลใจและกับดัก หากเรามองมันโดยไม่มีแผน ไม่มีเส้นทาง ไม่มีจังหวะที่เหมาะสม ความฝันที่เคยจุดไฟในใจอาจกลายเป็นภูเขาสูงที่ดูไกลเกินไป จนเราหมดแรงแม้แต่จะเริ่มก้าวแรก การแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นเล็กๆ จึงไม่ใช่การลดทอนความฝัน แต่คือการทำให้ฝันนั้นอยู่ในระยะที่เอื้อมถึงได้จริง เราอาจอยากวิ่งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ทุกการวิ่งล้วนเริ่มจากการก้าวเท้าแรก ทุกความสำเร็จล้วนถูกสร้างจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างมีวินัย การแยกเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ จึงคือศิลปะของความเข้าใจชีวิต คือการรู้ว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากจังหวะเดียว แต่มันคือผลรวมของการเดินทีละก้าวด้วยหัวใจที่แน่วแน่ แม้แต่วันที่เหนื่อย เราก็ยังพอทำบางอย่างได้ แม้เล็กน้อย แต่มันคือการไม่หยุด และการไม่หยุดคือรากฐานของทุกความเปลี่ยนแปลง เป้าหมายเล็กๆ เหล่านี้เปรียบเสมือนก้อนอิฐ ที่เราวางเรียงไว้ทีละก้อนด้วยมือของเราเอง เมื่อวันหนึ่งมองย้อนกลับมา เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราสร้างไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเราทำครั้งเดียวแล้วสำเร็จ แต่มาจากความอดทน การวางแผน และความสม่ำเสมอในการลงมือทำในแต่ละวัน ยิ่งเราวางแผนเป้าหมายเล็กได้ชัดเท่าไหร่ เราก็ยิ่งใกล้เป้าหมายใหญ่มากขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญคือ เราจะไม่รู้สึกว่าความฝันนั้นใหญ่เกินไปอีกต่อไป การแยกเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ ยังเป็นการให้โอกาสตัวเองได้เฉลิมฉลองกับชัยชนะเล็กๆ ตลอดทาง เพื่อเติมพลังและยืนยันกับตัวเองว่าเรากำลังเดินมาถูกทาง เพราะความสำเร็จไม่ใช่แค่ปลายทางที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือทุกย่างก้าวระหว่างทางที่เรายังคงเดิน แม้จะช้า แม้จะล้ม แม้จะท้อ แต่เรายังเดิน และนั่นคือพลังของคนที่ไม่มีวันยอมแพ้ ชีวิตที่มีฝันจะมีพลัง แต่ชีวิตที่แปลงฝันให้เป็นขั้นตอนเล็กๆ อย่างมีระบบ จะมีโอกาสทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้ในที่สุด 8. ติดตามผลและประเมินความคืบหน้า คือการยืนหยัดอยู่กับความจริงระหว่างทางของความฝัน ไม่ใช่เพื่อกดดันตัวเอง ไม่ใช่เพื่อจับผิดหรือกล่าวโทษ แต่เพื่อเตือนว่าเรายังไม่ลืมสิ่งที่ตั้งใจไว้ และเรายังให้คุณค่ากับเส้นทางที่กำลังเดินอยู่ ชีวิตที่มีเป้าหมายคือชีวิตที่มีทิศทาง แต่ชีวิตที่ติดตามผลได้อย่างสม่ำเสมอ คือชีวิตที่กล้าเผชิญหน้ากับกระบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เพราะไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นได้หากเราไม่รู้ว่า เรากำลังเดินไปไกลแค่ไหน ผิดพลาดตรงไหน และต้องปรับอะไรต่อไป การติดตามผลคือกระจกสะท้อนความจริง ที่ทำให้เราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของการเดินทาง มันไม่ใช่แค่ตัวเลข ไม่ใช่แค่ตาราง แต่คือบทสนทนาที่เรามีต่อตัวเองในแต่ละช่วงเวลา ว่าเรายังซื่อสัตย์กับเป้าหมายของเราหรือไม่ เรายังมีแรงบันดาลใจอยู่หรือเปล่า และหากเหนื่อย เราจะเยียวยาตัวเองอย่างไรเพื่อเดินต่อ ความคืบหน้าไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งแค่เรายังไม่หยุด บางครั้งแค่เรายังกลับมานั่งลงทบทวน ยังลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ นั่นก็คือความสำเร็จรูปแบบหนึ่งแล้ว การประเมินความคืบหน้าไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เราท้อใจ แต่มีไว้เพื่อให้เราได้ฉลองกับความพยายามของตัวเองอย่างสมควร เพราะทุกก้าวเล็กๆ ที่เราเดินมา มันมีคุณค่า และสมควรได้รับการมองเห็น ความสำเร็จไม่ได้รอเราอยู่แค่ที่ปลายทาง แต่มันค่อยๆสะสมขึ้นในทุกช่วงเวลาที่เรากลับมานั่งมองว่า ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ได้เติบโตอย่างไรบ้าง และยังเหลืออะไรที่เราต้องเรียนรู้ต่อไป ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราสมบูรณ์แบบ แต่มันเรียกร้องให้เราซื่อตรงกับเส้นทางของตัวเอง การติดตามผลและประเมินความคืบหน้า คือวิธีที่เรารักษาความสัมพันธ์กับความตั้งใจเดิมของเรา คือการเตือนว่าทุกความพยายามไม่เคยสูญเปล่า หากเรายังใช้มันเป็นบทเรียน เป็นแรงผลัก และเป็นแสงสว่างให้กับก้าวต่อไป ชีวิตจึงไม่ได้ถูกวัดด้วยระยะทางที่เราเดินมาไกลแค่ไหนเท่านั้น แต่ด้วยความตั้งใจและความใส่ใจที่เราให้กับทุกก้าวที่เราเลือก จะไม่เดินอย่างหลับหูหลับตาอีกต่อไป 9. สร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง คือการจุดไฟจากภายในโดยไม่ต้องรอให้โลกภายนอกยื่นไม้ขีดให้ คือการเรียนรู้ที่จะเป็นทั้งนักฝันและนักสู้ในคนเดียวกัน เป็นการรู้จักความหมายของสิ่งที่เราทำมากพอ จนไม่ต้องรอคำชม ไม่ต้องรอแรงผลักดันจากใคร เพราะเราเข้าใจว่าทุกความสำเร็จที่แท้จริงเริ่มจากข้างใน ไม่ใช่จากเสียงรอบตัว แรงจูงใจที่ยั่งยืนไม่ใช่สิ่งที่หวือหวา แต่คือความแน่วแน่ที่เราเรียกกลับคืนมาได้ทุกครั้งที่หัวใจเริ่มเหนื่อย การสร้างแรงจูงใจจึงไม่ใช่การปลุกเร้าเพียงชั่วคราว แต่มันคือการถามตัวเองในทุกวันว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร และเรายังรักสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่า ชีวิตจะมีวันที่เราตื่นขึ้นมาโดยไม่มีพลัง วันที่เรารู้สึกว่าเป้าหมายอยู่ไกลเหลือเกิน การสร้างแรงจูงใจในวันที่หัวใจไม่มีเสียง คือความสามารถลึกซึ้งที่ทำให้เราเดินหน้าต่อได้แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครเข้าใจ เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อให้ใครยอมรับ แต่เราทำเพราะเรารู้ว่ามันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา แรงจูงใจจึงไม่ใช่แค่แรงผลักให้ไปข้างหน้า แต่คือพลังที่ทำให้เรายืนอยู่กับสิ่งที่เชื่อ แม้จะเหนื่อย แม้จะล้ม แม้จะช้า การสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองเริ่มจากการให้คุณค่ากับตัวเองมากพอ ที่จะไม่ยอมปล่อยให้วันเวลาผ่านไปเปล่าๆ มันคือการให้กำลังใจตัวเองด้วยคำพูดดีๆ ที่เราไม่เคยรอฟังจากใคร การเรียนรู้ที่จะปรบมือให้ตัวเองเมื่อไม่มีใครทำ และกล้าที่จะยืนหยัดในฝันของตัวเองแม้ จะไม่มีเสียงปรบมือสักเสียงเดียว มันคือการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในวันที่ทั้งโลกเงียบงัน และการเป็นครูที่ซื่อตรงที่สุดกับตัวเองในวันที่เราต้องการคำแนะนำที่สุด แรงจูงใจจึงไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่มันคือสิ่งจำเป็น เป็นเชื้อไฟที่ต้องเติมอยู่เสมอเพื่อให้เรามีแรงเดินต่อไป มันอาจมาจากเป้าหมายที่เรารัก จากความฝันที่ยังไม่ลืม จากบทเรียนในอดีต หรือจากภาพของคนที่เรารักและอยากทำให้เขาภูมิใจ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด การสร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง คือการแสดงความรับผิดชอบสูงสุดต่อชีวิตของเราเอง ว่าเราจะไม่ยอมให้วันดีๆ ถูกกลืนไปด้วยความเฉยชา แต่จะลุกขึ้นมาทำทุกวันให้มีคุณค่า แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ก็ตาม 10. ขอความช่วยเหลือหรือหาคนคอยสนับสนุน ขอความช่วยเหลือหรือหาคนคอยสนับสนุนไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอ แต่มันคือการยอมรับความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง เป็นการรู้ว่าเราทุกคนต่างมีวันที่ยืนได้ด้วยตัวเอง และวันที่ต้องการมือใครสักคนดึงขึ้นมา เป็นความกล้าหาญของคนที่รู้จักหัวใจตัวเองดีพอว่า การเดินทางสู่เป้าหมายไม่จำเป็นต้องเดียวดาย ไม่ใช่ทุกคนจะต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา และการยอมเปิดใจเพื่อรับพลังจากคนรอบข้าง อาจเป็นสิ่งที่ต่อชีวิตฝันของเราขึ้นมาใหม่ ได้ในวันที่เราหมดแรงที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตา ของความสำเร็จที่ดูเหมือนจะมาจากการต่อสู้เพียงลำพัง ความจริงก็คือไม่มีใครที่ไปได้ไกลเพียง เพราะความสามารถตัวเองเท่านั้น เบื้องหลังความสำเร็จทุกเรื่องล้วนมีคนที่ยื่นมือมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การมีคนคอยสนับสนุนคือพลังเงียบที่ช่วยประคองใจไม่ให้ล้ม เป็นเหมือนไฟฉายเล็กๆ ที่ช่วยส่องทางในคืนที่มืดที่สุด คนเหล่านั้นอาจเป็นเพื่อนที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน เป็นครอบครัวที่ให้กำลังใจแม้ไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำ เป็นครูที่มองเห็นศักยภาพในตัวเราก่อนที่เราจะเห็นมันเอง การขอความช่วยเหลือไม่ใช่แค่การขอให้ใครมาแก้ปัญหาให้เรา แต่คือการยอมรับว่าชีวิตคือการเรียนรู้ร่วมกัน เราให้ได้ เราก็รับได้ และในจุดที่เรารับนั้น บางครั้งเราได้มากกว่าคำแนะนำ คือได้มิตรภาพ ความเชื่อใจ และแรงใจที่ปลุกเราขึ้นมาใหม่ การเปิดใจรับการสนับสนุนคือการเปิดประตูให้โอกาสใหม่เข้ามาในชีวิต เป็นการทำให้เส้นทางที่เคยดูยาก กลายเป็นเส้นทางที่อบอุ่นมากขึ้น เพราะเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง บางครั้งแค่รู้ว่ามีใครสักคนที่เชื่อว่าเราทำได้ ก็เพียงพอแล้วที่จะให้เราลุกขึ้นมาอีกครั้งในวันที่ท้อแท้ที่สุด ความสำเร็จอาจเป็นภาพที่เราสร้างขึ้นจากความฝัน แต่กำลังใจและแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างคือสิ่งที่ทำให้ภาพนั้นมีชีวิต เพราะชีวิตไม่ใช่เรื่องของการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แต่คือการรู้ว่า เมื่อใดควรเดินลำพังเพื่อเรียนรู้ และเมื่อใดควรเอื้อมมือเพื่อขอพลังใจจากใครสักคนบนเส้นทางเดียวกัน ความกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ จึงไม่ใช่แค่กล้าหันหน้าไปหาคนอื่น แต่คือกล้ายอมรับว่าตัวเองมีคุณค่าพอที่จะได้รับความรัก การสนับสนุน และการอยู่เคียงข้างอย่างแท้จริง ถ้าคุณนำ 10 เคล็ดลับนี้ไปปรับใช้ รับรองว่าเป้าหมายของคุณจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป คุณจะมีทิศทางชัดเจน มีกำลังใจ และลงมือทำได้จริง เพราะความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการวางแผนและลงมืออย่างมีระบบ อย่ารอให้โอกาสผ่านไป เริ่มตั้งเป้าหมายวันนี้ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ